เปิดโลกใบใหม่ไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ น้องๆจ๊ะ วันนี้เราจะได้เปิดหูเปิดตากับเรื่องราวที่พี่รูลู่นำมาฝากกัน นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะจ๊ะ น้องๆรู้ไหมว่าในทางพระพุทธศาสนา มนุษย์มีส่วนประกอบสำคัญสองส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ ร่างกาย และจิตใจ ร่างกายก็คือสิ่งที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ ส่วนจิตก็คือสิ่งที่กำหนดการกระทำของร่างกาย น้องๆจ๊ะ จิตจึงเปรียบเสมือนนายของร่างกายนั่นเอง ถ้าจิตสำคัญแบบนี้แล้ว มารู้จักการบริหารจิตกันเลยนะจ๊ะ การบริหารจิตก็หมายถึงการบำรุงรักษาจิตให้เข้มแข็ง มีพลังและมีประสิทธิภาพจนเป็นสมาธิ น้องๆจ๊ะ พี่รู้ลู่จะบอกน้องๆเลยนะจ๊ะว่า จิตมีสมาธิแล้ว ความสงบ ความมั่นคง และความเข้มแข็งก็จะเกิดขึ้น เรื่องต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการเจริญปัญญาจ้าน้องๆ การเจริญปัญญาหมายถึงการฝึกฝนหรือพัฒนาตนให้เกิดปัญญา มีอะไรบ้างน้องๆฟังดูสิจ๊ะ ข้อที่หนึ่ง ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน และการศึกษา ข้อที่สอง ปัญญาที่เกิดจากการพิจารณา ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ ข้อที่สาม ปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัตินั่นเอง อย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะจ๊ะ ทั้งการบริหารจิตและการเจริญปัญญาเลยนะ น้องๆจะได้สมองปลอดโปร่ง แจ่มใส พร้อมในการเรียนไงล่ะจ๊ะ วันนี้พี่รูลู่ขอตัวก่อนนะ สวัสดีจ้า